คำเตือน รายการนี้ไม่เหมาะสำหรับผู้ที่มีอายุน้อยกว่า สิบแปด ปี ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำ รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นห้ามลอกเลียนแบบโดยเด็ดขาดอีอี
สวัสดีค่ะ ทุกคนกามาค่ะนะคะยินดีต้อนรับนะสวัสดีทุกคนนะคะสำหรับนะคะอีส้มซ่าพาปั่นนะจ๊ะวันนี้นะคะจะพาทุกคนนะคะมามาจองเวสองค่ะ เชียร์สะพายเลยนะ
可以看到你的牌了哦。
เออเห็นไหมล่ะ ผู้ตื่นผู้รู้ผู้เบิกผู้เบิกบานเนี่ย
快点吧，我的花都谢了。
สวัสดีอีเพื่อนๆนะคะของอีส้มซ่าพาปั่นทุกคนนะคะวันนี้มามาจองเวสองจ้ะ
五条。
มา ซัมเบ้นะคะ
东园一点红。
เออก็ต่งเย่ไปเลยนะคะนำเบ้ไปเลยนะคะ ก็ใส่มันเลยนะทุกคน
东园一点红。
มารุ้นว่าวันนี้จะได้
二条。
อะไรติดไม้ติดมือไปบ้างหรือเปล่านะครับ โอ้โห ยังไงเอ่ยเออวายสองก้อนยังไงมึง
五条。东园一点红。
ตงแย่ไปเลยมึง นะคะ ลงมาเลยค่ะ สวัสดีทุกคนด้วยนะสวัสดีส้มซ่าพาปั่นนะวันนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะกดแชร์คลิปด้วยนะจ๊ะอุ้ยสวยมากหกร้อยเก้าสิบห้าบาทมาอีกหนึ่งร้อยหกสิบห้าบาทสวยมากแม่
东园一点红。全中。五条。
สวยไม่ไหวแม่ บิ๊กวินมาแล้วแม่ เงินรางวัลก้อนโตค่ะหมุนประมาณหนึ่งพันสองร้อยบาทนะคะสิบสตางค์นะคะมาแล้วจ้า ก็ต่อไปเลยสิคะ เออ ยังไง สวยงามไม่ไหว ไปเลยค่ะอย่าไปกลัว
筒。
เออ สุดยอด สำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาหรือว่าผ่านไปผ่านมาเนี่ยกดเข้ามาดูก็ขอขอบพระคุณนะคะแล้วก็ฝากกดไลค์กดใจ กดไลค์กดใจนะคะกดไลค์กดหัวใจกดแชร์นะคะกดติดตามให้ด้วยนะคะจะเป็นพระคุณยิ่งนะคะด้วยใจจริงที่กรุณานะคะเอามือทับอกไปเลยจ้า โอ้โหเธอจ๋า จะลงให้ฉันได้บ้างหรือเปล่า ขอให้กันแค่นี้ได้หรือเปล่านะคะ
东园一点红。
เอายังไงเอ่ย นะเอายังไงเอ่ย เอายังไงก่อน
五条。
เออ เออ วายยังไง โอ้ โอ้โอ้ เอาเถอะ โอ้โห ก็ถ้าจะขนาดนี้นะคะ โอ้โห บอกตรงนี้เลยนะ ฉันจะคาดหวังอะไรกับเธอได้หรือเปล่าเนี่ย โอ้โห ไม้อย่างละหนึ่ง โอ้โห น้ำตาจะไหลนะจ๊ะมาจองเว รักกันบ้างหรือเปล่าเนี่ย โอ้โห สี่ร้อยไม่มีมาห้าร้อยเอาได้หกร้อยห้าสิบมาเลยนะจ๊ะ นายจ๋า เออเฮ้อวายต่อมาค่ะ ได้ตัวไหนล่ะ ลงมาเลยจ้า ไม่ได้จ้ะ เบ็ดห้าร้อยได้ห้าสิบงง โอ้โห แม่ เอาไงแม่ โอ้โห แม่ว่าไง แม่เอาไง เออ โอ้โห ว่าได้แล้ว ศูนย์ว่ะ เป็นศูนย์ศูนย์ นะคะ อะไรเนาะเขาเป็นทั้งซี่ ฉันนี่งงไปเลย โอ้โห ไปดีกว่าวะ ไม่ได้เลยอะไรเลยนะจ๊ะงงมากนะคะ อ่ะ ไม่ลง อ่ะ เอาไง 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 นะคะ โอ้โห สิบสี่จ้ะ อ่ะ เอาเข้าไป เออ สองร้อยเจ็ดสิบหกบาท สี่สิบห้าบาท เออ โอ้หนีดอกนะคะ จะอีหยังนะคะ เป็นศูนย์ศูนย์เป็นเส้นๆนะคะ เออ นะคะ เอาวันนี้ไปเรานะเพื่อนถ้าชอบคลิปนี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์ให้ส้มซ่าพาปั่นด้วยนะคะ ลิงก์ใต้คอมเมนต์เหมือนเดิมนะจ๊ะ นี่ไปเราสวัสดีค่ะ